สวัสดีจ้าพี่น้องมาเด้อยายไม่สิพาไปเก็บเห็ด <laughs> หนาวหนาวพี่น้องจ้า เห็ดหูหนู เห็ดหูหนูหน้าหนาวพี่น้อง เลาะเบิ่งน้ำมูนี่แหละจ้าพี่น้องจ้า เลาะเบิ่งน้ำกันพี่น้อง เห็ดหูหนูเห็ดหยัง พ่อเห็ดหยังเก็บเบิดเนาะพี่น้องจ้าบอกบ่ถึกแล้วหนาวหลายจ้า หนาวหนาวพี่น้อง เบิ่งเห็ดหูหนูคนนี้ คุณนะ งามเนาะพี่น้อง คุณนะ แต่หันบัวขันได้ใหญ่คักพี่น้อง เด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดหูหนูน้ำกันจ้ะ ปล่อยเพิ่นไว้นี่พี่น้องเพิ่นบ่ทันได้ใหญ่เนาะ เอาแต่ดอกเพิ่นใหญ่ ดอกน้อยๆก็ปล่อยเพิ่นไว้ซะก่อน เห็ดหูหนูเพิ่นละใหญ่ซ่าเด้พี่น้องนี่โดนโดน โดนจังไง เป็น2 อาทิตย์ก็ยังคือเก่ากลับมาเบิ่งนะแต่เบิ่งเด้อบ่เสียพี่น้อง <laughs> มันใหญ่ซ่าเห็ดอันนี้ บ่อยากให้มือถือพี่น้องกันมือถือเพิ่นสิบ่ใหญ่ อยากให้เพิ่นเสา มันอ่อนอยู่เนาะ นะ ปล่อยไว้ซะก่อนนี่ ปล่อยเพิ่นไว้พี่น้องนะ มันคอนเพิ่นไปเพิ่นใหญ่ซะก่อนจังมาเก็บเนาะ ตอนซ่อนให้มัน โอ้ยแล้วเบิ่งลำนี่พี่น้องถ่ายสู่เบิ่งพุ่นนะ พุ่นนะแต่บ่คันได้ใหญ่พี่น้องมันหัวตะเกิดเนาะพุ่น ปล่อยมันไว้อันนี้ใหญ่เอา ดอกน้อยๆก็ปล่อยไว้พุ่น หัวตะออกตะเปาะตะแปะ ดอกน้อยๆนึง เพราะเป็นตุปุติปินี่แหละพี่น้อง ดอกน้อยน้อย ลงมาแถวคุณบ่มี เห็ดเข็มทองมันสิมากออกน้ำยังสีเหรอพี่น้องนี่ เบิ่งเห็ดอันนี้พี่น้อง ป๊าดเพิ่นน่ะ คือสิเสียแล้วบ่นี่ฮึเบิ่งดู ยังไดนี่ มันแก่แล้วบ่ฮึ กินได้บ่ซุปได้บ่ เห็ดนางรม โอ้ยดึงก็บ่ออก โอ้ เห็ดนางรมพี่น้อง ไปซุปได้เด้นี่ นี่ซุปได้อยู่นี่ นี่ยังดีๆอยู่ บ่เอาดอกพี่น้องเนาะ เพิ่นจากอันนี้ละปล่อยเพิ่นไว้ซะ ก็ดึงขึ้นมาเบิ่งอยู่แต่ท่านบ่มีก็พอซุปได้อยู่อยู่บ้านก็มีอยู่พี่น้อง ก็พอซุปได้อยู่ดอกกินได้อยู่พี่น้อง แต่หันบ่เอาเพิ่นดอกปล่อยเพิ่นไว้ซะเนาะ ว่าอยู่บ้านก็มีพอได้กินอยู่พี่น้องจ้ะ คันบ่มีซะแท้ๆก็เอาไปให้ต้มซุปได้อยู่จ้ะนี่ เอาไว้นี่แหละ ขอโทษหลายๆเด้อดึงเจ้ามาแล้วบ่เอา นะ คันบ่มีอีหลีก็พอไปต้มซุปได้อยู่พี่น้อง อยู่บ้านก็มีพอได้กินอยู่เนาะ เสียดายเห็นตอนอ่อนๆอันนี้เพิ่นน่ะแก่แล้วเนาะเพิ่นน่ะจะ อันสิเฒ่าแล้วนะ หาเห็ดเน่าไหม อ่อนอยู่ แข็งแข็ง เห็ดเข็มทอง เห็ดเข็มทอง เห็ดเข็มทองพี่น้อง ออกก็ออกบ่หลายดอกออกอันน้อยๆเนาะ เข็มทอง หาเก็บเห็ดพี่น้องจ้ะ เห็ดเข็มทองเห็ดหูหนูเห็ดนางรมใด พ่อก็เก็บ ปล่อยมันซะ นี่ ตัดอันดำๆนี่เพิ่นออกพี่น้อง ตัดขาเพิ่นขาเพิ่นยังดำๆเนาะ ตัดขาดำๆนี่ออก เห็ดเข็มทอง เลาะเบิ่งน้ำสายห้วยแล้วพี่น้องบักค่า มันมีเนาะเห็ดหยังก็เก็บพี่น้อง หน้าหนาว อยู่งานนี่ไหม งานหน่อยๆ ดอกน้อยๆ หยิบก็สิบ่ถืกพี่น้อง <laughs> เย็นมือ เย็นเย็น เย็นมือ พุ่น มันไปในในพุ่น หมุนเข้าบ่ได้ มีพอได้เก็บไปได้พี่น้อง นี่ในในมันหกโพด บ่มีหม่องหมุน <laughs> หมุนบ่ได้แล้วหกคักทั้งหมดนะ ไปเส้นใดไปทางใดวะ มันสิเข้าไปหมุนได้ มันบ่มีทางเข้าหกคัก ต่อหนึ่ง โอ้ย เด้อพี่น้องมาเก็บเห็ด ตึงดึง เห็ดหูหนูตึงดึงพุ่น ดอกสองดอก <laughs> พุ่น ดอกสองดอก เห็นบ่ เย็นคักหลาย หยิบก็สิบ่ถืกแล้ว จะเป็นหนาวแม่นเย็น ขอเบิ่งนำกันพี่น้อง ป่านี่แหละนี่ ครับ พ่อตื่มกัน นี่ อีกต่อหนึ่งนี่ ดอกน้อยๆ บ่ได้ออกหลาย บ่ได้เก็บ ตื่มกัน โอ้ย ดอกน้อยเท่านี้ นี่เอา โอ้ย ขับทางในพุ้นละบัดนี้ พุ้นน่ะ พันหูช้างพี่น้อง พันหูช้างนี่ไง พันหูช้าง คนนี่ ออกอันบ่หลายพี่น้องออกบ่ละเล็กละน้อย ได้เก็บได้เต็มอยู่ดอกพี่น้อง แต่ พอได้ เก็บอยู่นั่นเด้ ยังอยู่ตัวนะเอา ได้แม่กับตาฟางแล้วเนาะ มันแต่สิลูกออกไป ไปล่างเอาพี่น้องมีแต่ขี้ดิน โคนมันติด นี่เนาะ โคนมันติดขี้ดิน นี่นะ เส้นละเอาน้ำงาเนี่ย ดอกละดอกสองดอก โอ้ถุงมือก็ขาดแล้วนี่ ขาดแล้วถุงมือ ก็ต้นยังเส้นแต่ออกดีให้เนาะ บ่ออก นี่ต้นใหญ่ๆยังสิเป็นตะออกเนาะพี่น้องจ้านี่ มันบ่ออกเป็นตะออกก็บ่ออกเด้เห็ดหูหนูก็เลย เป็นตะออกให้บ่มี เห็ดนางลมนี่เนาะพี่น้องแม่นบ่นี่มันก็สิต่อยลงมาเบิ่งดูนี่ มันแม่นบ่ สองดอกเอาซะละ ตกลงมาแล้วบ่ อุ๊บ โอ้แม่นอีหลีพี่น้อง น่ะ เห็ดนางลม สองดอกก็เกิดเนาะ เห็ดนางลมพันธุ์ดำพี่น้อง เห็ดนางลมแม่นอยู่จ้ะ สองดอก เบิ่งอันงาน้อยๆหันย่างออกมาเห็นพี่น้อง โอ้โหสิย่างออกไปพุ่น <laughs> เป็นงาอยู่ เนี่ยละ งาน้อยๆดอกน้อยๆบางๆ เข้าไปหมุนเมืองป่านี่นำกันพี่น้องจ้าบัดท่าพ่อบักคาเพิ่นมีเนาะ ลงต่อนั่น เพิ่นมาออกแกมน้ำเห็ดอีหยังบ่นี่นี่ พี่น้องเบิ่งแหน่ พันหูช้าง เพิ่นมาออกอันปนกับเห็ดอีหยังนี่ นี่ พันหูช้าง หมุนเข้ามาเข้ามา ก็ดอกเดียว เบิ่งงานี่ด้วยนี่ พี่น้อง หัวตะออก หัวตะออกเนาะ งามเด้อ เก็บฝั่งนี้ อุ๊บ เย็นคัก หยิบก็สิบ่ถืก ออก <laughs> น้อยๆ พุ่นนี่พุ่น นี่ก็แม่น แต่ว่าหันดอกน้อยๆอยู่ ดอกนี้ พอหยิบได้ก็หยิบเนาะพี่น้อง ดอก พุ่นน่ะ งาเพิ่นไปฮอดพุ่น เพิ่นมาออกอยู่ปลายดอกหนึ่ง เก็บเบิดนี่ข่อยพี่น้อง เพิ่นคอยเพิ่น อันหยิบได้ก็เก็บเบิดแล้วเด้ข่อย ข่อยบ่ได้เรียกพี่น้องจ้า คอยเพิ่นพอหยิบได้นี่ บ่เน่าข่อยก็เก็บเบิดเนาะ ข่อยไปล้าง เพราะว่าเห็ดบ่ได้เสียได้หยังนะพี่น้อง เพิ่นดอกน้อยซื่อๆจ้ะ เก็บเบิด บ่ต้อง บ่เรียก <laughs> มันออกนำง่าสินะพี่น้องจ้านี่ ดอกมันสิน้อย ใหม่ๆอยู่นี่นี่ บ่แม่นอันว่าเห็ดเน่าเห็ดเก่าเด้พี่น้อง ดอกน้อยๆเพิ่งจะออก ดูเห็ดอันนี้งามเนาะพี่น้องจ้ะ พุ้นนะ ไปให้เบิ่งพี่น้องเพิ่นงาม บ่ได้ศึกษาเบิ่งว่ากินได้กินบ่ได้ <laughs> มันหลายหาเห็ดอยู่ประเทศเยอรมันพี่น้องจ้ะ หลายสายพันธุ์ ทั้งเห็ดกินได้ทั้งเห็ดกินบ่ได้ เห็นจังได้เปิดกล้องพี่น้อง เก็บหม่องละดอกสองดอก คันบ่ขี้คร้านนะพี่น้อง ย่างเลาะสิก็พอได้เก็บอยู่ดอกละ มันทำบ่ได้ออกหลายเนาะ บ่ได้ออกต้นละหลายนะ ออกต้นละหน่อย แต่พอได้เก็บอยู่ดอกพี่น้องจ้ะ พอได้เก็บได้เล็มอยู่นะ ยื้อเอา อยู่ในป่าหก เห็ดเข็มทองพี่น้อง แต่เพิ่นดอกน้อยๆ นึง นะ อยู่ทางในพุ้นก็มี บ่เก็บเพิ่นดอกเนาะ ถ่ายเบิ่งพี่น้องนี่ ดอกน้อยๆ นึง งามๆ พี่น้องจ้ะ นี่ เข็มทอง มือยายเมฆกะสั่นดืดๆ ดืดๆ อยู่ เพิ่นหนาวหลายพี่น้องจ้ะ หนาวคักหนาวแน่ ทางใต้พุ้นก็แม่น คันสิเก็บมันพี่น้อง บ่เก็บดอก มันดอกน้อยอยู่ ถ่ายอันสู่เบิ่งจ้ะพี่น้อง ไปหาเอาใหม่ หาซุมดอกใหญ่ๆ เพิ่นพุ้นน่ะ นี่ เพิ่นดอกน้อยๆ นึง อ่อนๆ อยู่ เห็ดนางรม โอ้ย อีแม่ข่อยอยู่ในแท้เนาะ ดอกน้อยนึงพี่น้อง ดอกบ่ใหญ่เนาะ เห็ดนางรมหน้าหนาว เก็บเอาโลด โอ้ย เป็นกีอยู่มือข้อยก็หยิบบ่ถืกแล้วพี่น้อง มันหนาวแฮง ลุก นี่ อ่อนอยู่ หยิบก็บ่ถืก เย็นหลาย เป็นกีนี่ หมดละ ล้าง ได้มาบ่หลายปานใดพี่น้องมื้อนี้ ได้มาบ่หลายปานใด ได้แกงใหญ่เด้ <laughs> ล้างก่อนจ้ะ นี่ได้มาหลายเติบพี่น้อง นี่ ได้หลายเติบนะ เห็ดหูหนู ได้เห็ดหูหนูแน่ ได้เห็ดอันนางรมมันหน่อยนึง หูหนูก็ได้หลายเติบอยู่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้องจ้า ขอบคุณทุกน้ำมุกน้ำใจเด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีจ้า